มาถึงสถานีตำรวจ ภูธรเถินนะครับ
ไปไปเลย
เปิดไฟแล้วเปิดไฟได้ไหม
ของหาย
อะไรหาย
เขาเป็นกระเป๋าครับกระเป๋าคาดเอว
หายที่ไหนอะ
แถวแถวแถวไหนครับ
ทางเข้าบ้านซาง
ฮะ
ทางเข้าบ้านซาง
บ้านซางตรงไหน
เอ่อรู้สึกว่ากี่กิโลถึงโรงเรียนห้วย ห้วยแก้วอ่ะ กี่กิโลได้
บ้านซาง
ประมาณสักสามกิโลครึ่งถึง
ช่วงนั้นเป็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 นทุ่งนาครับคือไม่มีใครเห็น
เอาแล้วไปทำไมนั่นน่ะไปทำอะไรกัน
อันนี้พี่อ่ะ
เรามีโครงการเดิน
ประชาสัมพันธ์ไปด้วย
เขา
ทำไม
เขาก็เดินมาราธอนหา
เดินมาราธอน
ช่วยเด็ก เด็กพิการนะพี่
แล้วมันหาย
เขาไปแวะฉี่ไงไปแวะฉี่แล้วก็เดินออกมา เดินออกมาเขาก็ เหมือนกับว่าเตรียมตัวจะเดินทางต่อเขาก็ ถอดนี่แล้วก็
หายไปได้ไงอ่ะ
ถอดแล้วก็แขวนไว้ แขวนไว้ที่รั้วพี่ที่รั้วหัวหัวรั้วนะ
มาด้วยกันกี่คนอ่ะ
ของผมล่วงล่วงหน้าไปที่
เขาเดินคนเดียว
ล่วงหน้าไปที่พักก่อน เขาเขาเดินตามหลังมาห่างกันประมาณสามกิโล
ก็จุดพักของเรานี้เป็นโรงเรียนห้วยแก้ววิทยา
อ่า
คราวนี้มันมีวัยรุ่นคนนึงอายุเท่าไหร่นะ about his age fifteen seventeen นะ
Same something, something like seventeen, eighteen. I don't know. It's hard. I not look at him for too long, you know. But yeah, he didn't look old. He looked young, like a kid. But maybe he not at high school. Maybe.
High school
ไม่น่าจะเกินสิบเจ็ดปีไม่น่าจะเกินสิบเจ็ด
Maybe not.
ไม่ใช่เด็กนะ
ครับ
baby เหรอ
No.
วัยรุ่นวัยรุ่น
อ๋อวัยรุ่น
ไม่น่าจะเกินสิบเจ็ดนะ คือเขาเขาแวะมาทักทายว่าต้องการความช่วยเหลือไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยทำนองอย่างนั้นอ่ะ
เอาแล้วเขาเอาไปได้ไงอ่ะไม่เห็นเหรอเห็นเขาหิ้วไปเหรอ
เขา
พิง
เขาลืมไว้ตรงนั้นแล้วเขาก็เดินไป
I walk
คือเขาเตรียมตัวเดินต่อ
Yeah.
อ่า
I'm playing on my phone.
อ๋อ
Have phone. Did, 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 did. I just put my bag walking, walking, did, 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 and I walk very far because I'm talking, you know, having conversation, and I just think about this.
คุยคุยผ่านในมือโทรศัพท์
So I walk ประมาณสามร้อย
แต่คุยนี่ลืมมันเลย
ใช่ใช่ใช่
Yeah, and then I think, I think we're oh maybe oh I turn around and think.
แล้วอะไรที่หายไปอ่ะมีอะไร
จะมี iPod นะครับ
iPod
iPod เครื่อง
เครื่องเครื่องเล่นเพลง
ของ Apple
กับอ่ากล้องดิจิตอล
กล้องดิจิตอล
สองอย่าง
How much
How much what?
Digital
Digital camera, yeah.
เท่าไหร่นะ
หกพันห้า
หกพันห้าแล้วนี่นี่มาจากไหนเหรอ มาจากประเทศอะไร
นิวซีแลนด์ครับ
นิวซีแลนด์ครับ มานานยังฮะ
อยู่เมืองไทยได้ใกล้ๆสามปีใช่ไหม About three years
อ๋อเหรออันนี้อันนี้มา
เป็นครูสอน
มาอ๋อ
เป็นครูสอนอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อแล้วแล้วมา
เขาเป็นอาสาสมัครเดินคนเดียว
มาในรูปแบบอะไรนักท่องเที่ยวหรือว่ายังไง
อ๋อเขา
พาสปอร์ต
Your passport
Mm, it's in the car.
You
ถามได้
ครับ
ถามผู้ใหญ่กำนันเนี่ยถามได้ แต่ถามว่าผู้ใหญ่กำนันรู้เรื่องนี้ไหม
ก็ไม่รู้
คำตอบก็คือคืออย่างเงี้ยคงยังไม่รู้อย่างอย่างสมมติว่าเอาคุณอยู่ในหมู่บ้านเนี้ยผมไปถามคุณเนี่ยเรื่องเนี้ยคุณจะรู้เรื่องไหมล่ะ
ครับ
ถ้าคุณไม่ได้เจอประสบเหตุเนี้ยก็ไม่รู้แล้วไอ้คนที่มันเอาไปมันจะไปบอกเราไหม เพราะนิสัยเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มาบอกอยู่แล้ว คนมันก็อยากได้อยู่แล้วใช่ไหมถ้ามันลักเอาไปนี่ยิ่งแล้วกันเลยแต่ถ้าสมมติมันไม่ใช่คนลักแต่บังเอิญเดินไปเจอแล้วมันเก็บได้เงี้ย
ครับ ครับ
มันจะเอามาคืนเนี่ยถ้ามันเอามาคืนก็โอเคไม่มีปัญหาก็ติดต่อให้มารับไปได้ ทีนี้ก็ต้องพูดเผื่อไว้ก่อนไงเดี๋ยวคือว่าคนมาแจ้งเนี่ยจะมีความหวังสูงว่าเอ้ยแจ้งแล้วเดี๋ยวคง
อืม
อ่าใช่ใช่
ตามได้ ใช่ไหม ต้องต้องพูดให้ฟังก่อน
That's fair enough.
ว่าข้อเท็จ จริงเป็นอย่างนี้
It's trying to make it uh, that's true eh? Because it's not, it, it wasn't clear that, that he stolen record
มันต้อง เข้าใจว่าคือของหายเมืองไทยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
the case.
เพราะ เพราะเมืองไทยนี่มันก็อย่างนี้อยู่มันมันมันไม่ใช่ความเจริญเนี่ยมันไม่ได้ไปทั่วทุกที่ทุกแห่ง
อืม ครับ
เราไปเจอบางคนที่มัน
Almost
เออ
almost twenty thousand baht worth of things.
ที่เขาเขามีความรับผิดชอบเขามีจิตสำนึกที่ดีมันก็โอเคอะได้ได้ง่ายถ้าไปเจอใช่ไหมอย่างบ้านเราเนี่ยมันจะมีข่าวบ่อยๆที่ว่าเออไปเจอเงินเจออะไรเขาลืมไว้บ้าง
Nearly.
แต่มันมีมันมีน้อยอย่างนั้นนะถ้ามันไม่โจรแต้มจริงๆมันคงลำบากเหมือนกัน
อืม อืม
นอกจากไปเจอคนที่มีความ รับผิดชอบ ถ้าไปเจอพวกอยากได้นี่ก็โอ้โหคงเงียบเลยแหละ อืม
Oh well, it's gone. Let's go. Forget about it. I'm just gonna walk tomorrow morning.
ไม่เป็นไร
I'm not talking to the
อ่ะ
ไม่เป็นไรก็ลืมมาไปแล้วก็เดินต่อไป
store.
<laughs> ยังไม่ถึงจุดหมาย
อ่ะเออ
ก็ต้องเดินต่อ
เดินมานานหรือยังเข้ามานานหรือยังเนี่ย
Mm.
ถึงนานยังถึงเถินนี่นาน
เอาถึงนี่แหละครับ
วันนี้วันนี้สิบแปดใช่ไหม
ยังยังเดินไม่ถึงเส้นชัยเลยครับวันนี้
เอาเดินจากไหนมาเนี่ย
ก็จากแม่พริก
แม่พริกโรงเรียนแม่พริกวิทยา
แม่พริกวิทยา
แม่อ๋อแม่พริกวิทยามาตามสายเอเชีย
อืม
จะไปพักที่โรงเรียนห้วยแก้วเนี่ยยังไม่อีกสามกิโล
เนี่ยเหรอ มาเส้นไหน
อีกสามกิโล
จะถึงเส้นเส้นในครับเส้นใน
มามา เส้นอ๋อเส้นโน้น ขึ้นทางมาทางต้นธง
พอพอเลยบางจากมามันจะมี
อะไรทางนั้น
เราจะออกลี
ป้อมเอ่อจะมีซุ้มประตูตรงซ้ายมือครับ เลยบางจากมาสักกิโลหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้า
อ๋อขึ้นทางนี้มาดิขึ้นสายเอเชียนี่มาแล้วก็เข้าตรงนั้นอ่าเข้าตรงนั้นก็ไป
ครับ เข้าเข้าเส้นในครับเข้าเส้นใน
ไปทางโน้น
มันจะเดิน
เพราะพรุ่งนี้เราเราจะออกลีครับ
เดินใกล้หน่อย
อ๋ออันนี้เดินไปพักไปเหรออยู่นี่ฮะ
ไปไปลี
ครับ
ครับถึงค่ำก็พัก คือเรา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 ติดต่อจุดพักไว้ไว้แล้ว
แล้วแล้ววันนี้พักที่ไหน อ๋อวันนี้มีที่พักแล้วใช่ไหม
ครับโรงเรียนห้วยห้วยแก้วนี่นะฮะ
พักที่ไหน อ๋อโรงเรียนเนี่ยนะ
พอดีเราเราไปถึงแล้วโรงเรียนแล้วแล้วเขาก็ติดต่อกลับ
อ๋อ
เอาของไปเก็บแล้วเขาโทรมาบอก
มาว่า หาย
ลืมลืมขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
แล้วกลับไปดูหรือยังอ่ะ
ไปดูแล้วครับไปดูเช็ค
ไม่มี
ไม่มี
ไม่เขาก็ ที่ที่จุดจุดที่หายนั้นเขาบอกว่าเขาเดินเลยไปแค่สามร้อยเมตรเอง แล้ววิ่งกลับมาก็หายแล้ว มี
แล้วเราก็ไปดูอีกรอบหนึ่งก็ไม่เจอ
เดินเลย
เราไปอีกรอบหนึ่งเขาพาเราไปดู
That, that person took it for sure.
สรุปแล้วคือของเนี่ยมีคนเอาไปแล้วใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่เราลืมที่นี่ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
ครับผมใช่
คือจุดที่เราไปดูเนี่ยตรงจุดนั้นแน่นอนที่เราไว้
ครับ
เออ
เนี่ยฮะ
หาไม่เจอแล้ว
อืม
ตามรูปนี้
ต้องมีคนเอาไป
โยมถ่ายเนี่ยเขาเขาแขวนไว้ตรงเนี้ยแขวนไว้ตรงนี้
<laughs> Everything looked the same.
เอาแขวนตรงไหนที่ห้าง
ตรงตรงเสาเนี่ยตรง
แขวนไว้ที่หัวเสาอะพี่
อ๋อที่หัวเสา
ตรงเสา
มันเป็นกระเป๋าคาดเอวอะ
เนี่ยนะโอ้
แล้ว
ครับ
มัน
เขาเดินไป
กระเป๋า
จะชัดเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็
สามร้อย
กระเป๋าคาดเอว
เออ
นี่ริมถนนเลย
นึกว่ามัน
ริมถนนใหญ่เลย
เออมัน นะ
ตอนไทย
อ๋อเนี่ยนะ กินเบียร์เยอะเลย ตอนนี้เป็นนักกีฬาแล้ว
สามสิบอายุสามสิบเอง
อ๋อ สามสิบ
ครับ
หนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยนะ
ครับ
ใช่เหรอใช่อ๋อ
สามสิบเอ็ดปีนี้
date date of birth date of
อันนี้
date of birth
ปีนี้สองพันสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดปี Nearly your birthday นะใกล้ละ
Yeah, yeah.
แจนเนี่ยนะโอ้ใกล้แล้วดิ
ครับแจน
อาทิตย์ อีกสองอาทิตย์
ใช่ เข้าเส้นชัยพอดีฉลอง
แล้ว
<laughs> เข้าเส้นชัยวันที่สิบห้า
อ๋อ
ไปฉลองวันเด็ก
ไปเส้นชัยอยู่ที่ไหน
ท่าแพครับประตูท่าแพเชียงใหม่
โอ้เดินไกลเริ่มจากไหนเนี่ย
แถวแถวดอนเมืองอะครับกรุงเทพ
กรุงเทพ
อ๋อเหรอ
ครับ
มากี่วันแล้ว
วันนี้วันที่สิบเก้าครับ
อืม แล้วเป็นไงได้อะไรยังไงเยอะไหม
ได้มาเกิดเรื่องนี้
ก็ได้ได้เรื่องเยอะอยู่เหมือนกัน
ฮะ
ตั้งแต่เมื่อเมื่อเมื่อวานนะ
<laughs> ได้เรื่องเยอะอยู่
เมื่อวาน
คือเดินอย่างนี้มันมันเป็นยังไงเดินรณรงค์หรือเดินลักษณะยังไงหาทุนหรือ
หาทุนครับหาทุนช่วย
หาทุนช่วยเหลือเด็กเด็กพิการ
อ๋อ
What's Hatun mean?
Race racing
Oh, really?
fun, yeah, racing
So I Hatun money for, yeah, for them, ใช่
fun racing
ไหม
disabled, yeah.
Oh, okay. Hatun.
หาทุน
It's just annoying, eh? You know, let me tell a story. I got a new iPod, right? And then I dropped it and broke it. After two days of having it, totally just broke it. And then like I took it back and they're like, you broke this, you're not gonna get a new one because the warranty was not for idiots who drop them and break them. And I said, please. And they did. They gave me a new one.